เปิดคลิปมาก็ขอให้น้องๆกระโดดน้ำให้ดูนะครับ ผมไม่ได้มาเล่นน้ำตรงนี้นะครับ แต่วันนี้ผมจะพาทุกคนไปเที่ยวน้ำตกกลางป่านะครับ ที่นี่เป็นน้ำตกลับของจังหวัดปราจีนนะครับ เดินไปกลับประมาณ เก้า กิโลเลยนะครับ พวกผมเดินกันมา หนึ่ง ชั่วโมงกว่าๆนะครับ จุดที่เรามาถึงก็จะเป็นด้านบนของน้ำตกนะ จากนั้นพวกผมก็ถ่ายรูปแล้วก็พักทานข้าวกันนะครับ จะบอกว่าน้ำตกใหญ่แล้วก็สวยมากครับ ถ่ายรูปด้านบนกันพอสมควร จากนั้นเราก็ลงไปด้านล่างนะครับ ทางลงค่อนข้างอันตรายต้องระวังกันนิดนะคะ มุมน้ำตกด้านล่างคือสวยและยิ่งใหญ่มากเลยครับ อยากให้เพื่อนๆทุกคนมาเห็นแบบที่ผมเห็นนะครับ คือของจริงมันสวยมาก ก่อนกลับก็ขอโดดน้ำสักหน่อย ส่งท้ายด้วยตอนเดินกลับกับเพื่อนร่วมทริปนะคะ